ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์วิริยะ
ในช่วงนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญนะครับ ซึ่งท่านเป็นอดีตพนักงานของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งเป็นอย่างดีนะครับ จนทุกวันนี้อาการดีขึ้น คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับ เราจะได้คุยกับประสบการณ์ของท่านนะครับ กับคุณสุเทพแหวนทองครับ สวัสดีครับสุเทพครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
เพลียร่างกายอ่อนเพลีย
อืม
แล้วก็ง่วงนอนง่าย
อ่าฮะ
โดยเฉพาะเรื่องการปัสสาวะเนี่ยจะฉี่บ่อยแต่ ไม่มากกระปิบกระปอย
อืม
บางครั้งก็มีเลือดปนออกมา
ครับ
อีกสักอาทิตย์หนึ่งคุณหมอเขา ตัดเนื้อเยื่อตรงต่อมลูกหมาก
ครับ
เราไปตรวจ
ไปตรวจดูเลยว่ามันเป็นเนื้อร้ายไหม
ใช่ผลปรากฏว่าแจ็คพอต
เป็นแน่
แน่ๆค่าที่ออกมาผมมาทราบทีหลังมาเป็น100 NGMN
NGML อ่าฮะ
ครับแต่ว่า
ของคนปกติ
ของคนปกตินี่เขาจะไม่ให้เกิน4หลังจากที่กลับจากฉายรังสีแล้ว ประมาณ1อาทิตย์
ครับ
มาอยู่บ้าน
อืม
3เดือน
ครับ
จึงได้ย้อนกลับไปโรงพยาบาล
คือระหว่าง3 เดือนนี้ก็มีรับประทานบิมไปแล้วด้วย
ออกกิน ทานอาหารบีมอย่างต่อเนื่อง
อ่าแล้วก็กลับไปตรวจค่าดัชนีบ่งชี้มะเร็ง
ทานต่อเนื่องเลยครับ กลับไปตรวจ ใช่ถูกต้อง
เป็นยังไงบ้างครับจาก100
จาก100เนี่ยเหลือ31กว่า
เหลือ31 ภายใน3
ครับ
เดือน
ภายใน3เดือน
เสร็จแล้ว
ครับ หลังจากนั้นผมก็
อีกกี่เดือน
อีก2เดือน
อีก2 เดือน ซึ่งก็รับประทานบิมเป็นประจำ
ผล ทุกวัน
อ่าฮะทั้งเม็ดแล้วก็ทั้งแคปซูลแล้วก็แบบชนิดน้ำ
ผมก็ ทั้งเม็ด และแคปซูล ครับ ผมไปตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เหลือ 1.8
จาก31เหลือ 1.8
ครับ 1.8 ตรงนี้ ทำให้ทุกคนทราบข่าวดีใจกระโดดโลดเต้นกัน เป็นอย่างมาก
ปัจจุบันละฮะ
ปัจจุบันครั้งสุดท้ายเนี่ยไปตรวจเมื่อเดือนมกรา
เมื่อมกราปี55นี้
ครับเหลือ 0.82 ครับ
ต้องบอกว่ามหัศจรรย์
มันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อ
คิดว่าเป็นเพราะการฉายรังสีหรือคิดว่าเป็นเพราะบิม
เพราะว่ากินเป็นเพราะบิมตอนนี้สุขภาพก็แข็งแรงดีครับ ตอนนี้ใช้ชีวิตก็เข้าห้องน้ำทานอาหารอะไรช่วยเหลือตัวเองได้หมดครับไม่ไปพาคนอื่นเดือดร้อน
อาการของการเป็นโรคมะเร็งเนี่ยรู้เมื่อไหร่และอาการประมาณไหนครับ
คือ รู้ตัวเนี่ยตอนที่เราสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วตอนนั้นร่างกายก็อ่อนเพลีย
อือหือ
ค่ะ
นะครับอ่อนเพลียไม่มีแรงเบื่ออาหาร แล้วก็ปัสสาวะก็ติดติดขัดขัด
อืม
นะครับ
อืม
บางครั้งมีเลือดมา
โอ
อ๋อ้
ครับบางครั้งมีเลือดออกมา แล้วมันก็จะอาการนี้มันก็จะปวดเมื่อยตามร่างกาย
ค่ะ
ครับ
อ่อนเพลียปวดเมื่อย
ตอนแรกเราก็นึกว่าครับร่างกายเราอาจจะ ไม่แข็งแรงหรือ มันเจ็บปวดเนื่องจากว่าเราต้องอาจไปหาหมอนวด
อื
ตอนนั้น
ม
ก็ไปนวดตามแผนโบราณบ้างอะไรบ้าง
ทีนี้ สังเกตอาการอย่างเงี้ยอยู่นานสักแค่ไหนที่ถึงได้ตัดสินใจไปตรวจ
ประมาณ2 เดือน
ค่ะ
2 เดือน
โอ้ทนนานขนาดนั้นเลยเหรอครับ
2 เดือนนี่หมายความว่าเริ่มไปหาหมอแล้วแต่ยังวินิจฉัยไม่เจอ ว่าเป็นมะเร็งหรืออะไรตรงนี้
คือพอเป็นแล้วเนี่ยประมาณกี่วันที่ตัดสินใจว่าต้องไปหาหมอ
3 อาทิตย์เอง
3 อาทิตย์
2-3 อาทิตย์
ครับ
แล้วจนกระทั่ง 2 เดือนก็ยังวินิจฉัยไม่ได้
2-3 อาทิตย์ ยังวิจัยไม่ได้
แล้วสุดท้ายวินิจฉัยได้เนี่ยหมอเขาทำอะไรจึงได้วินิจฉัยได้
ก็มาเช็คเลือด
อืม
ครับเช็คเลือด ตอนแรกเขาสงสัยว่าอาจจะเป็นมะเร็งที่ต่อมลูกหมาก
อืม
ก็เช็คเลือดค่าเลือดมันขึ้นมาตั้ง100 นะครับ
ครับ อืม
ซึ่งหมายความว่าเป็นสัญญาณที่บอกว่าจะเป็นมะเร็ง
จะ ครับแต่ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นมะเร็งที่ต่อมลูกหมาก
อือฮึ
หลังจากนั้น1 อาทิตย์ จึงมาตัดเนื้อ ไปตรวจ
อ่า
เนื้อตรงบริเวณต่อมลูกหมากนะครับ
ครับ
อ่าฮะ
ไปตรวจ1 อาทิตย์หลังจากนั้น1 อาทิตย์ผลก็ออกมา ว่าเป็นมะเร็ง 100%
มะเร็ง 100%
เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
ที่ต่อมลูกหมาก 100%
เขาบอกไหมคะว่าขั้นไหน
อืม
ตอนนั้นคุณหมอไม่บอกกับเรา
อ่า
เขาก็กลัวว่าเราจะ
ใจเสีย
ใจเสีย
อ่า
นะครับ
อืม
เขาก็บอก รอดูอาการอาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
พอถึงอาทิตย์หน้า คุณหมอก็ เรา ไม่ต้องให้คุณหมอบอกแล้วเพราะเราจะเดินไม่ได้แล้ว
อืม
ครับ
อ๋อ
อาการขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ขนาดนั้นนะครับ
ช่วงเวลาที่รู้ว่าเป็นประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยมันถึงขนาดเดินไม่ได้ในระยะสั้นขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ
โอ้เร็วมากแสดงว่า
เร็วมากครับ
มันก็เป็นขั้นที่ไกลแล้วสิ
ครับ มารู้ทีหลังว่ามันเกยขั้น4มาแล้ว
นั่นไง
ครับ
เลยป้ายมาแล้วฮะ
เลยป้ายแล้ว
เลยป้ายมาแล้ว
<laughs> เลยมาหลายป้ายด้วยตอนนั้น
เลยป้ายมาแล้ว ใช่คุณหมอบอกไม่ถูกว่ามันเลย ขั้น4มาถึงขั้นไหนแล้ว
อืม
คือสภาพร่างกายเป็นยังไงตอนนั้น
ตอนนั้น ที่เข้าโรงพยาบาลก็อ่อนเพลียอย่างเดียว มันเดินไม่ได้ขาไม่มีแรง
ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง
อืม
ไม่มีใช่ถูกต้อง
อืม
อืม
ไม่มีแรงแล้ว ก็ แต่ว่ากำลังใจเราก็ยังนั่นอยู่นะ
คุณหมอบอกเป็นที่เดียวป่ะ
จะเช็คที่เดียวก็เจอแล้ว
อ๋อ
ครับว่า
ที่บอกกำลังใจอย่างดีเนี่ยกำลังใจดีในแง่ที่ว่า มันคงไม่เป็นไรมากหรือกำลังใจดีแบบว่าถ้ามันจะไปก็ไป อันไหนคะถามจริงถามจริงขอเป็นบทเรียนเพราะวันหนึ่ง
อันหลังดูไม่ใช่กำลังใจอัน
ไม่ใช่บางคนนี่คือรู้ว่าจะไปแต่ช่วงอยู่จะไม่รู้สึกอะไรไง
หลัง อ๋อ
ไม่รู้สึกเสียใจไม่รู้สึกตกใจวันไหนจะไปก็ช่างมัน
ครับ
ทำใจได้
ครับครับ
แต่พี่ว่าพี่ถ้าเป็นพี่พี่จะเป็นอย่างนี้นะ
เออ
คือหมายความว่าถ้าเกิดมีคนถ้าเกิดพี่ไปเช็คแล้วบอกเป็นมะเร็งก็โอเครู้ละว่าเป็น
ครับ
เตรียมไว้เตรียมใจได้
จะไปไหนจะไปวันไหนก็ช่างมันคือจะไม่ตกอกตกใจว่าเฮ้ยชีวิตต่อไปจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เออของ
อัน
ใช่
พี่สุเทพ
นี้อันไหน
ผม
เป็นแบบนั้น
ผมน่าจะเป็นอย่างที่อาจารย์พูด
งั้นเราเป็นพวกเดียวกันนะ
ครับ ครับ
คือเป็นก็เป็น
ครับเป็นก็เป็นเราก็หาวิธีการรักษาเอาต่อสู้กับมัน
อ่า ใช่
ครับ
คือพี่ว่ากำลังใจอันหลังเนี่ยนะมันเป็นจริงมากกว่ากำลังใจอันแรกนะ
อืม อ๋อมันอยู่บนพื้นฐานความจริงไงครับ
คือถ้าเราบอกว่า มันไม่เป็นไรมากหรอกเดี๋ยวก็คงหายแต่เราก็รู้ว่ามะเร็งมันไม่หายไง
ครับ
อันนี้ยิ่งนับรอวันใหญ่เลย
เพราะฉะนั้นกำลังใจแบบนั้นเนี่ยนะคะพี่ว่าไม่ค่อยดีแต่สำหรับพี่เนี่ยเหมือนกันคุณสุเทพก็คือแบบว่าโอเคเราเป็น
เออ ครับ
ครับ
อืม
แต่ช่วงที่เป็นเนี่ยอยู่ให้มีความสุขทุกวันอย่ามานั่งกังวลไม่สบายใจนี่กูจะตายแล้วเราก็จะอยู่ได้กี่วัน
ใช่
แล้วกูจะเห็นโลกไปสักเท่าไหร่อะไรพี่จะไม่คิดอย่างนั้นเลย
ถูกต้องครับ
น่า
เห็นไหมพี่สุเทพคิดบอกว่า มันเป็นเหมือนเป็นเพื่อนเรา
ครับ
มันมาอยู่กับเรา
มันอยู่กับเราก็ให้อาศัยอยู่ไป เดี๋ยวเราก็ค่อยๆดูแลกับมันเองให้
วันไหนมันจะพาเราไปไหนก็ช่างมันเนาะ
โอ
เห็นไหม
ทำใจให้
้
เห็นไหม
สบายสบาย
แต่ไม่ตัดใจที่จะดูแล
ก็ดูแลไป
ถูกไหมฮะ
ครับครับต้องดูแลไป
เรื่อยๆไงจนกว่าก็จะพาเราไป
อ่า
เรื่อยๆ
อ่
ไหน
ครับ
า
ครับถูกต้องครับ
อ้าวแล้วทำยังไงต่อฮะพอหมอบอกค่าเลือดที่เป็นมะเร็งสูงขนาดนี้เลย stage ที่มันสูงสุดไปละ
ครับทีนี้คุณหมอ ก็มาปรึกษาแล้วว่า จะทำการรักษาตามขั้นตอนของหมอ
อืม
แบบไหนดี
ก็คือ หนึ่งก็คือว่าตัดลูกอัณฑะ เพื่อที่จะ ปิดทางเดินของอาหาร
อืม
ไม่ให้เป็นอาหารของเชื้อมะเร็ง
ไม่ให้อาหารไปเลี้ยงเชื้อโรค
ครับครับไว้อย่างนั้นเถอะครับ
อ่าฮะ
นะครับถูกต้อง ผมก็ตอนนั้นมันเหมือนกับว่าเราไม่มีโอกาสที่จะไปนั่งคิดพิจารณาแล้ว
ถามจริงๆมนุษย์เราจะมีทางเลือกเหรอถ้าหมอบอก
ครับ
ถูกไหม
ครับ
เรียนหมอไม่ได้เรียนมาหมอบอกต้องตัดกับตัดหมอบอกต้องผ่ากับผ่า
หมอ ใช่ถูกต้องเลยครับ
ใช่ไหม
เออ
พอหมอบอกงั้นก็เอาเลยครับตัดสินใจ
ตามใจหมอ
อ่าอ่า
ตามใจหมอ
เนี่ยถ้าพี่เป็นนะพี่จะเหมือนกับคุณเทพเนี่ยหมออาจารย์ครับต้องตัดเอาตัดเลยหมอ
ครับ
ไม่เพราะว่าด้วยอายุด้วยหรือเปล่าฮะ
ครับก็คุณหมอก็อาจจะเป็นอย่างนั้นว่าอายุป่านนี้แล้วเราจะไป ทำอะไรไม่ได้อีกแล้วมัน
เนาะ คนเราเลยเกษียณก็ถือว่า
ครับ
เอ
กำไรแล้ว
ครับครับถูกต้องครับ
อเออเอออ่ะเริ่ม
เลยก็ตัดก็ตัด
อืม
พอตัดเสร็จ ตอนนั้น คุณหมอก็ เราเดินไม่ได้ใช่ไหมครับเดินไม่ได้คุณหมอก็ ไปส่งทำสแกนกระดูกสันหลังกับ
อืม
ทำ MRI
อืม
ว่ามันกระจายไปอยู่ที่ไหนบ้าง
คือจากต่อมลูกหมาก
ครับ
ทำการรักษาต่อมลูกหมากไปก็ยังเดินไม่ได้
ยังเดินไม่ได้ครับ
เพราะเชื้อพวกนี้มันกระจาย
ก็สันนิษฐานว่าจะไปลามไปที่
ครับ กระดูกสันหลัง
กระดูกสันหลัง
เราไปกดทับเส้นประสาทอะไรพวกนั้น
แล้วเจอไหม
ก็เจอครับกระดูกสันหลังเราถูกทำลายไปประมาณ4ข้อ ข้อที่4ถึงข้อที่7 ครับ
อ๋อ
ก็แปลว่าลามละ
ลาม
ถามจริงตอนนั้นเนี่ยตามที่หมอเขาชอบทำกันนะ กำหนดวันแล้วยัง
เขาไม่ได้บอกกับผมนะ แต่เขาอาจจะบอกกับทางครอบครัวเรา
เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเคยได้ยินพวกครอบครัวนะว่าเวลาที่เขามีญาติไปบอก
อืม
ครับ
เนี่ยแม่ผมนะพ่อผมนะ
ครับ
คุณยายผมนะเห็นหมอบอกว่าอีก3 เดือนเห็นหมอบอกอีก6 เดือนอะไร
อืม
ครับ
อย่างเงี้ย
แต่ไม่ได้บอกผม คุณหมอไม่กล้าบอกเขากลัวว่า
แล้วเราเคยไปแอบถามญาติไหมตอนเนี้ย
ญาติมาบอกทีหลัง
บอกว่าไงฮะ
ครับ บอกว่า มันเกินแล้วแต่ไม่ได้บอกระยะเวลาครับมันเกิน 4
คือไอ้โรคนี้มันเป็นโรคที่มันไม่ใช่ฆ่าชีวิตผู้ป่วยคนเดียวไง
ครับ
เอาทั้งครอบครัวไปด้วยคนใกล้ชิดไปด้วย
ครับ
จะไม่สบายใจ
ครับ
อืม
ก็หลังจากที่จะไป ฉายแสงเขาก็เรียกครอบครัวไป
ครับ
เซ็นรับทราบ ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นก็ต้องไปนะต้องยอมรับสภาพ
อืม อืม
ตามนั้นครับ
อืม
แต่ผม คนที่เขารู้เขาที่มาเยี่ยมก็บอกว่าทำใจให้สบายอย่าคิดอะไรเรื่องงานเรื่องการตัดไปเลย
พุทโธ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 
ครับ
อืม
ทำนองนั้น
อ่าฮะ
แต่จริงๆนะถ้าคนมีกำลังใจระดับอย่างคุณสุเทพนี่นะ
ครับ
หมอไม่ควรจะปิดบังเพราะอะไรรู้ไหม มีอะไรจะต้องเตรียมมีอะไรต้องพูดมีอะไรต้องบอกจะได้พูด
ครับ
อืมอืม
ถ้าไม่บอกเราสิ่งที่เราควรจะเตรียมเราไม่ได้เตรียมเนี่ยไปพึบพับขึ้นมาไม่ได้พูดไม่ได้
ครับ
ครับ
จาไม่ได้สั่งไม่ได้เสียนะ
อย่างที่คุณหมอบอกว่าให้ตัดลูกอัณฑะเนี่ยผมก็ไม่ปฏิเสธเลยนะ
อืม
ทำทันทีเลยครับอะไรที่ช่วย ชีวิตเราได้เราก็ทำ
คือมันยื้อได้เราก็ยื้อนะ
อืม
ครับ
คะ
อ่าฮะพอไปที่กระดูกไขสันหลัง
ครับ
กระดูกสันหลังคุณหมอจะต้องรักษาด้วยวิธีอะไรฮะ
ครับ เออด้วยให้ยาประเภทพวกวิตามินพวกอะไรพวกนี้ให้ทานอย่างอื่นมันไม่มีครับ
ไม่มีการฉายแสง
พอฉายแสงไปแล้วไงฮะอ๋อ
อ๋อมีฉายแสงด้วยควบคู่
ฉายแสงด้วย
ตอนนั้นต้องเรียกว่าเป็นการประคอง
กันกับการให้ยา
ครับ
ใช่ไหมเป็นการ
ครับ
อืม
ประคองตามขั้นตอน
ครับครับถูกต้อง
หรือถ้าจะใช้ภาษาชาวบ้านคือยื้อชีวิตอะ
ยื้อเอาไว้
ครับ
ใช่ไหมคะ
เออ
คือฉายแสงเพื่อจะไปฆ่าเชื้อ มันสัก ให้มันลดลงกว่ากันเถอะ
ก็คือมันยื้อไปอ่ะนะเพราะถ้า
อืม
ต่
เกิดเชื้อมันไปเร็วมันก็จะไปเร็วขึ้น
ออายุเรา ครับ
สภาพร่างกายเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
ตอนนั้นก็ โทรมนะ ผอมซูบลง
เดินไม่ได้
เดินไม่ได้หนึ่งเดินไม่ได้แล้วทานอาหารก็ได้น้อย
อืม อ่าฮะ
เบื่ออาหารทาน เท่าที่จำเป็น
อืม
ทานไม่ได้มากเลย
นี่คือเมื่อ2 ปีที่แล้ว
2 ปีที่แล้ว
2 ปีที่แล้ว
นั่นก็คือหมายความว่าคุณภาพชีวิตเนี่ย
ครับ
ไม่มีละ
ครับ
นะคะ ดูแลตัวเองไม่ได้
ลุกไม่ได้
ครับ
ลุกเดินไม่ได้อะไร
ลุกไม่
อืม
ต่างๆนะฮะก็ทำให้คุณภาพชีวิตย่ำแย่
ครับ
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 นะคะ
ครับ
เอาล่ะย่ำแย่มาอย่างเงี้ยนานแค่ไหนคะ
ประมาณ 3-4 เดือน
3-4 เดือน
ครับ
อ๋อ
อ๋อก็ไม่นานนะไม่นาน
คือ หลังจากออกจากโรงพยาบาลได้อยู่โรงพยาบาลประมาณเดือนเศษ
ครับ
ก็มีโอกาสได้มาทานอาหารเสริมของบิม100
อืม
นะครับ โดยที่ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่นะ ตอนนั้น
ตอนนั้นเนี่ยก็คือเพิ่งทุกข์ทรมานมาประมาณ3
ฉายแสงเสร็จแล้ว
เดือน
ครับ
นะฮะ
ครับ
ถ้าโดยกระบวนการของหมอเนี่ย
ครับ
มันเหมือนกับว่า เขาทำมาทุกอย่างละถูกไหมคะ
ครับ ครับ
ตรงไหนที่ต้องตัดก็ตัดที่ต้องฉายแสงก็ฉายทำอะไรทุกอย่างตามขั้นตอนของหมอประเภทปัจจุบัน
ครับ อืม
จบไปแล้ว
จบไปละ
ครับ
ตอนนี้ก็แค่ว่าจะยื้อเอาไว้ได้นานแค่ไหนอย่างไร
ครับถูกต้อง
ตอนนั้นหมอไล่กลับบ้านแล้วใช่ไหมคะ
ให้กลับบ้านครับ จะบอกไล่กลับก็ไม่ได้จริงๆเราอยากจะอยู่แต่คุณหมอก็บอกว่าการอยู่ที่โรงพยาบาลรวมกับบุคคลอื่นๆเยอะๆเนี่ย แล้วเราเป็นโรคประเภทนี้
ติดเชื้อง่าย
มันจะติดเชื้อง่าย
อ๋อ
แล้วจะทำให้รักษายาก นะครับและอย่างหนึ่งยาก็ไม่ได้ทานแล้วก็ไปรักษา ตัวที่บ้านต่อ
แต่ก็กลับบ้านแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้
กลับบ้าน ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยอาการของเราเป็นแบบนั้นคุณภาพชีวิตเป็นแบบนั้น แล้วมารู้จักเรื่องราวของบิมได้ยังไงครับ
อืม
คือตอนนั้นน่ะ ญาติกันแหละ ก็ได้มีรู้จักกับเจ้าหน้าที่ของเอเชียไลท์นี่แหละ
ครับ
ก็ว่าเขามี อาหารเสริมที่จะช่วยดูแลหรือประทังชีวิตตัวนี้ ได้ ระดับหนึ่ง พอหมอฉายแสงเสร็จ หมอบอกว่าไม่มี ยาอะไรให้แล้ว ผมก็บอกกับญาติว่าเอาอาหารตัวนี้มา ทานดู ตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอกครับ
อืม
แต่ มารู้ว่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้เนี่ย ท่านดร.พิเชษฐ์ ซึ่งมีดร.อยู่ข้างหน้าเนี่ยการันตีอยู่
อืม
ความมั่นใจหรือว่าความ
เชื่อมั่น
เชื่อมั่นก็มีมากขึ้น
ก่อนกินเนี่ยศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมไหมข้อมูลที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ข้อมูลที่อยู่ในแผ่นพับใบปลิวข้อมูลที่มาจากคนที่มีประสบการณ์หาเพิ่มเติมไหม
อืม เออ
คือก็ดูจาก ใบปลิว นะครับแผ่นพับ แล้วก็ดูจากเจ้าหน้าที่ ที่เขาเอาอาหารเสริมมาให้เราทานเนี่ยเขาอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มันจะช่วยปรับสมดุลในร่างกายส่วนไหนที่มันจะรุดเสียหายไปมันก็จะสร้างขึ้นมาทดแทน
อืม
โดยเฉพาะเรื่องเลือดอะไรต่างๆนะครับ
อืมโอ้โหศึกษาเลยนะ
แต่หวังว่าเขาคงไม่เคยพูดใช่ไหมคะว่านี่คือยา
ครับ อ๋อไม่พูดครับไม่ใช่
อ่
โอเค
ครับเขาไม่ได้บอกว่าเป็น
า
เพราะถ้าพูดต้องไล่ออก
ยา เป็นอาหารเสริม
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 ครับ
อ่าฮะ
เป็นอาหารเสริม
ซึ่งจะไปดูแลเรื่องภูมิคุ้มกันให้เกิดความสมดุล
ใช่
นะฮะใช้เวลานานไหมครับในการที่เขาพูดเขาคุยด้วยและจึงตัดสินใจว่าเอาละขอลองหน่อย
อืม
อาทิตย์เดียวครับ
อาทิตย์เดียวอาทิตย์เดียวถือว่านาน
อาทิตย์เดียว เออ
<laughs> เพราะบางคนนี่เขาวันเดียวเขากินละ
คือมันไม่ใช่อย่างนั้นคือหมายความว่าตอนนั้นเรายังฉายแสงอยู่
ครับ
ใช่ไหมเราก็ยังไม่กล้าทาน ใช่ไหม
อ๋อคืออยากให้วิธีการของคุณหมอเสร็จก่อน
พอ จบกระบวนการตรงนั้นไป
ฮะ
เราถึงมาทานตรงนี้
ได้พูดกับหมอไหมถามจริงเล่าให้หมอฟังไหมว่าจะกิน
โอ้
ไม่ได้พูดเลยครับ
ไม่ได้พูดดีแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ยังไม่กล้าพูดยังไม่กล้าพูด
ไม่เพราะถ้าพูดไม่ได้กิน
ขอลองดูก่อน
ครับ
ไม่ได้พูดถ้าพูดไม่ได้กินแน่นอน
ไม่ได้พูด
ไม่ได้พูด
แล้วได้เริ่มทดลองอะไรก่อนฮะ
ทั้งสามตัวก็คือมีน้ำมังคุด
ดื่มน้ำก่อน
ดื่มน้ำมังคุด ทานไปในวันเดียวกันแล้วแหละครับต้นเริ่มวันแรกจำได้ว่าวันที่19 เมษายน 2554
โอ้นี่จำละเอียดหมดทุกอย่างเลยเพราะว่ามีบันทึกเอาไว้แบบเป็นรูปเล่มเลยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
นะ
54นี่คือเริ่มจากน้ำ
54 เริ่มจากน้ำมังคุดแล้วก็ทานเป็น
สีเขียว
สีเขียวแล้วก็สีเหลือง
สีเหลืองด้วย
อย่างละ2 เม็ดต่อ1มื้อ
อ่าฮะ
ครับ3 เวลาก่อนอาหาร
เช้ากลางวัน
เย็นเลยครับ
ก่อนนอน
ก่อนนอนครับ
ก็ประมาณ6 เมตรหรือ8 เมตรต่อวัน
6 เม็ดครับ
6 เมตรต่อวัน
6 เม็ดหมายถึงว่า ถ้าเป็น12 เม็ด12 เม็ดก็2อย่าง
สีเขียว
สีเขียวกับสีเหลือง
6สีเหลืองก็6
ครับ ถูกต้อง
ก็คืออาหารเช้า
กลางวัน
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 ก่อนนอน
ก่อนนอน
ก่อนนอนอาหารเย็นไม่ได้กินนะคะ
ครับ ไม่ได้ทาน
ก็คือวันละ12 เม็ดโดยชนิดละ6
วันละ 12เม็ด
เม็ด
ครับแต่ตัวน้ำ1 ซอง
ฮะ
ทุกเช้า
น้ำมังคุดทุกเช้า6 โมงก็ทานแล้วครับ
ทานอยู่นานเท่าไหร่ฮะ
เฉพาะชุดนี้2 เดือนก่อน นะครับเฉพาะน้ำมังคุดเนี่ย2 เดือนกับทานเม็ดเนี่ยนะยาเม็ดไอ้ แคปซูลเนี่ยฮะ2
แคปซูลเนี่ยฮะ
เดือน พอ2 เดือนปุ๊บเนี่ยร่างกายเราจะรู้เลยว่าร่างกายเราเริ่มแข็งแรงขึ้น